ไป เอ๊ะ
คิดตาได้ด้วย
ไม่เป็นไร เอ๊ะ
พอดีเลยพี่นวัดมาช่วยชีวิต
ฮะ
ห้องผมมันรกกว่าพี่นวัด
เฮ้ย มันรกมากเลยนะ
เฮ้ยดีกว่าห้องผมเยอะ
ข้างในนี่เสื้อผ้ายังเต็มเลย
โอ้
อืม
วิของยังเยอะอยู่เลยอ่ะแล้วจัดทันเหรอ
だよね。
ฮะ
ทันครับผมแยกไปหมดแล้วเหลือแค่ใส่ลัง
เก็บทันเหรอ
อย่างพวกข้าวนี่ใช่ไหมที่เอากลับไม่ได้
เออเดี๋ยวขน
ไหนพี่
ไม่ข้าวเรากลับไม่ได้เหรอ
อ๋อ
เขาไม่ให้เอากลับครับพี่
เอากลับ วันนั้นเหลือเยอะเลยพี่
เอ๊ะ
อาจจะกินได้หลายปี
อู้นี่
เอ๊ะจริงอ่ะทำไมเยอะขนาดนี้อ่ะ
ครับ มันมีของเพื่อนที่กลับไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ
อ๋อ ก็คือหลายๆต่อว่างั้นเถอะ
กลายเป็นว่ามีสี่
ใช่ครับ
また
คนที่
ฮะ
また増えたね。
อืม อ๋อเดี๋ยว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 ให้จังตัวตัวตัว
อุ้ยรกมากเลยข้างในยังไม่ได้เคลียร์เลยครับ
ตัว ตัวตัว เอ้ยเลยเลยเลยอุ้ยนี่ห้องน้ำ
เล็ก
อืมอุ้ยมีกระทะทำอะไรกัน
สกปรก กระทะผมล้างพื้นยังไม่เสร็จเลยครับ
เหรออ่ะโทโมะอย่าเกะอย่าเกะกะพี่เขาลูก
คิดตาไหนคิดตาไหน
อืม โอ้ ห้องหนุ่ม โอ้ น้องๆก็ต้องกลับเมืองไทยนะคะ โควิด บริษัทเรียกตัวกลับด่วน เพื่อ save ชีวิตของตัวเอง ของพนักงานเนาะไม่ใช่ของตัวเอง
最後だ。
อืม
ガチャ、
ครับ
特に体重計で体重測ったらね、
อืมเท่าไหร่
洋服着ててもね、27キロだった。
อืม ไป กินให้มันเยอะๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะตู้เย็น อ๋อ พอเปิดประตูก็จะเป็นห้องครัวเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม
靴履いてても
อืม
靴は履かない。なんか色入ってる。
โอ้
掴んじゃダメ。掴んじゃダメだよ。掴んじゃうとそれを体重が出ちゃう。
ให้หมดเลยแล้วกัน
โหพี่ก็ใช้
อันนี้หรือไม่ได้กิน
มันก็เยอะมันก็เยอะเมื่อกี้ก็ได้มาขวดหนึ่งแล้วอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
อืม
เก็บไว้ดีกว่าอยู่นี่ผมว่ามันหายากนะหรือว่า
อืมใช่ใช่
อืม
อืมใช่ของใช้ไฟฟ้ามันต้องมีวันทิ้งใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่งั้นก็ฝาก เจ้าหน้าที่ตรงข้างล่างอ่ะมันจะมีคุณลุงใช่ปะล่ะ
ครับครับ
ก็บอกว่า เนี่ย เผื่อใครอยากได้อะโกจิยูโดโซให้เขาเขียนให้
อืม
อืม
อ่า
มี มีแค่นี้ใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ
โอ้ มันไม่มีใคร
แล้วก็มีเตารีดอีกสองตัว
มันไม่มีคนมารับต่อช่วงอะนะอืมนี่ก็รับต่อช่วงมาใช่ปะ
ใช่ ใช่ครับ ก็เลยถ้าไม่มีก็คงอาจจะต้องทิ้งให้หมด
อืม
ไม่เป็นไรครับ
อืมอืมอืม
มีพวกเครื่องครัวด้วยนะครับที่จะเอาใช่ไหม
ค่อยค่อย
เข้ามาได้ครับ
ห้องเมื่อกี้ก็เรียวมากเลยนะห้องน้องห้องน้องว่า
แต่ห้องนี้เรียวกว่าเรียวกว่า
ห้องน้องเมื่อกี้ก็เรียวนะโอ้วันนี้ อุ้ยมาถึงก็ มีที่ล้างมือ มีเตา โอ้
นี่ผมก็เก็บไป เยอะพอสมควรแล้ว
สะอาดนะเนี่ย
เตรียมตัวกลับแล้ว
ที่นี่ ประมาณสักจริงๆค่าราคาค่าเช่ามันประมาณสัก30,000กว่า
อืมนะ
ถือว่าถูก
ฮารุจัง
แต่ไม่ที่นี่ไม่แนะนำเพราะว่าเครื่องซักผ้ารวมไม่ work
อืม
มันก็สูงก็นะ
ก็มาโชคดีที่สุดเลยนะ ทามาโกเจะ
อืม
อืม
อืมแบบว่า ห้องสวย
ใช่
อุ้ยโอฟูโร่ทำไมมันแคบจังอะ แล้วนอนอาบได้เหรอ
ผมไม่เคยอาบครับไม่เคย
เฮ้
ปกติเหมือนคนไทย
แช่เลยผมไม่ค่อยชอบ ก็เลยไม่เป็นปัญหาก็เลยอาบอย่างเดียวผม
อ๋อ เหรอ มีห้องน้ำเหรอ
ครับห้องน้ำ
ห้องน้ำกว้างอ่ะ
อืม
อื
ฟังอยู่
ม ไหนไปดูซิไหนไปดูซิห้องหนุ่มห้องหนุ่ม สวยอยู่
เนี่ยเก็บของครับเตรียมแล้วเนี่ยแล้วถ้าอันเนี้ยตอนแรกอะนึกว่าถ้าใครจะเอาผมก็ให้เลยเพราะใหม่ๆเลย
ก็ อืม
ผม
1ヶ月だいたい30 103万円くらい。
แต่ว่า อืม
เพราะเรื่องผมไม่มีรถไปถ้าต้องเอาวางอย่างเดียวไม่มีรถไป ทิ้ง
これあどうするほら
扇風機。
อืมไม่ก็เมื่อก่อนคนไทยมาใช่ไหมก็ให้ต่ออืมให้ต่อตอนนี้ไม่มีใคร
ใช่ แต่ที่บอกว่าให้ต่อแต่เขาก็ไม่ได้ใช้กันส่วนใหญ่ผมก็ไม่เคยรีด
ใช่
แล้วก็คือแล้วบอกว่าไม่เคย
พี่ก็ยังงงว่าทำไมมีเตารีดกันเพราะว่า
เราไม่ได้
ไม่มี
ปกติผ้า
คือพนักงานก็ไม่รีบกัน
เสื้อญี่ปุ่นเขาไม่
ไม่
รีดกัน
ผมว่าไม่รีดใช่
งั้น
พัดลมนี่ก็แกะออกมาใช้ครั้งหรือสองครั้งก็
เพราะมันมีแอร์อยู่ใช่ไหมอืมอืม
ไม่ได้ใช้ ใช่
งั้นเอาไป อืม
เอาได้นะพี่ผมให้เลย
ไม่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 เอาไปทิ้งไง
อืม
นั่นเลยเดี๋ยวมันจะทิ้งวันไหนเขาพาเออ
น่าจะปีหน้าครับปีหน้า
ของ
ปีหน้า
だけどพ่อだってตั้งแต่เขามีอ่ะก็คือว่าเขาไม่เคยเปิดใช้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนต่อไปก็ไม่ใช้หรอก
ก็เดี๋ยววันจันทร์เราไปทิ้งที่โกมิเซ็นเตอร์ด้วยกันก็
ไปไง
แล้วเอาไปยังไงก็นี่ไงเดี๋ยวให้พ่อ
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวมีพี่เลี้ยงผม
มีผมมี พี่เลี้ยงวัดเขาจะขับรถพาไป
อ่า
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อ
เออถ้างั้นก็ดี
อ่าไปกับ
งั้นอย่างนั้นก็ได้นี่ทีเดียวไปเลย
แล้วแต่
เนาะ
เออ
อันนั้น
จะอยู่
เออแหละ
คือเราไปทิ้งได้เลยใช่ไหมไม่ต้องแยกใช่ไหม
เราไปทิ้งได้เลยไม่ต้องแยก
อืม
แต่ว่าเสีย300 เยนต่อ
โอเค
อืม
ได้ได้ได้
ชิ้น
あの
ต่อชิ้น
อืม
兄ちゃんの
ทั้งหมดนี่เลย
面倒のか、
เดี๋ยวผัดของที่แบบต้องเผาทำลายเดี๋ยวไปจูกัน
車で持ってくるからงั้นก็โอนยังไงเขาถ้าสมมุติว่าไม่ได้ก็เดี๋ยวบอกป้าแทนนะ
อืม อ๋อ
จะไปทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เดี๋ยวเสียชื่อคนไทยนะไม่ได้หรอก
ครับ
อืม
อืม
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปคุยกับวินวัฒน์เดี๋ยวลูกพี่เลี้ยงเขาเดี๋ยวจะพาไปทิ้ง
นั่นแหละน่าจะต้อง
ได้เหรอ
อืมได้
ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวบอกพ่อนะ ไอ้บอกป้านะ
ครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวให้ทักพี่ทักครับ
หรือไม่ก็บอกไม่ใช่บอกพี่ทัก อืม
อืม ไป
โอเคนะ
นี่ครับ
นี่คือร่องรอย ที่น้องๆคนไทยเขา เหลือไว้นะคะ ข้าวสารเยอะมากเลย นี่ก็ ข้าวสารหอม มะลินะคะ63อันนี้64เดือน 1อันนี้ก็จะเป็น63เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็น อันนี้ปีนี้ หมดอายุเดือน 8นะคะ ข้าวสารเยอะมากเลย เดี๋ยวให้เด็กๆมา รีวิวกันนะคะ จะได้เรียนรู้ภาษาไทยไปด้วย วางไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวให้เด็กๆมาช่วยรีวิวค่ะ มีอะไรมั่งข้าวสารฮารุจังไหนข้าวสารลูก
ข้าวสาร
ข้าวสารข้าวสาร
ดู อันนี้อะไรแม่
อันนั้นน้ำมะขามเปียกลูกน้ำมะขามเปียก
นะ นะ นะมะขามเปียก
ทามาริน ทามารินเดี๋ยวมะขามไหมลูกอ้าว
อันนี้น้ำปลา
น้ำปลาให้ฮารุจัง
แม่อันนี้อะไร
อันนั้นซีอิ๊วอ้าวซอสฝาเขียวไว้ทำข้าวผัดไงคะ
อันนี้อะไร
น้ำส้มครับ
น้ำส้ม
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 オレンジジュース
ไม่ใช่ ไอ้ซื้อลูกซื้อโอซื้อ
青酢
ก็ปลา
อันนี้อะไร
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยเก
MK น้ำจิ้มสุกี้
なんでน้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มสุกี้
これ今度しゃぶしゃぶやるときにお皿2つ持ってきて、どっちポン酢でやってやる。
อันนี้
อันนี้ก็น้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มสุกี้ชาบูชาบู
ใช่
ใช่
ชาบูชาบู
ก็ใช่ได้
ข้าวสารเยอะมากเลยอ่ะ ไว้ทำ
อันนี้ว้าว
อันนั้นก็ข้าวสาร เยอะมาก
เยอะมาก
ใช่เพราะว่าตอนที่น้องเขาถ่ายรูปมาให้ดูเนี่ย
อันนี้ข้าวสารหมอบันบัว
คือ มันไม่ได้เยอะแบบนี้นะ100 กว่าโลอ่ะพอไปถึงบอก
มีอันนี้ด้วยนะ
อะไรลูกอ๋อข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่
อันเนี้ย美味しかった。いで。
อ๋อมันมีปลากระป๋องด้วยนี่ผมว่ามันมีปลากระป๋องคุณบอก
อัน
ปลากระป๋อง
นี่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 
นี้น้ำปลาน้ำปลา
นี่นี่
ปลากระป๋องปลากระป๋อง
นี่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 อ๋อนี่ไงข้าวสารยังมีอยู่ตรงนี้อีก
นี่
มีอีก
プラスチックกระป๋อง
มีอีกนะ
ข้าวอ๋อ
แม่อยู่ตัวนี้ก็มีนะ
ข้าวกล้อง
ปลากระป๋อง
เดี๋ยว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 รอแป๊บนึงรอแป๊บ
ปลากระป๋อง
รอแป๊บนึง
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง แล้วก็อะไรน้ำ
ปลากระป๋อง
อันนั้นหอยลายหรือหอยลาย หอยลายเนาะ
なんか
ผัดกะเพราแต่ว่าส่วนใหญ่นะ ก็คือหมดอายุแล้วอ่ะ เพราะว่าน้องเขาเอามา
อันนี้วะ
เกือบ2 ปีแล้วอันนี้อะไรน้ำ อุ้ยนี่ได้น้ำพริกสวรรค์มาด้วย
ナプリックサワン
อุ้ย เต้าเจี้ยวก็ได้มา
เต้าเจี้ยว
เยอะเลยนะเนี่ย อันนี้อะไร
生
ลาบ
ラ
แต่ว่าโอ้
ララ
มันหมดอายุแล้วอ่ะน้องนี่ก็หมดอายุแล้ว
โอ้
นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
あの粉のやつだ。
อันนี้อะไรเนี่ยชูชีปลาแมคเคอเรลชูชีปลาทู
プラツ
ปลา ปลาทูจะไหนไม่ใช่
プラツ
โทโม น่ะทิชชู่เอาทิชชู่เอาทิชชู่มาให้ดูดิ
ティッシュ。
จริงๆแล้วทิชชู่ไม่ต้อง เอามานะเพราะว่าอันนี้เนี่ย ถ้าแบบนี้เนี่ยคือมันใช้ ในห้องน้ำนะแต่ว่าถ้าใช้ห้องน้ำอันนี้ใช้ที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะคะเนี่ยเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะ
じゃあ。
ทิ้งลงโถส้วมได้นะโถห้องน้ำได้เพราะที่ญี่ปุ่นเขาใช้แบบที่ว่า อันนี้นี่ของญี่ปุ่นนะ ของญี่ปุ่นอันนี้แบบถูกแล้วนะ ก็คือว่าใช้แล้วก็ทิ้งในห้องน้ำ ใส่ในโถชักโครกได้เลย เพราะฉะนั้นที่เมืองไทยเนี่ยมันจะยังไม่มี แบบที่ว่าใส่ในโถชักโครกได้เลยแล้วก็ มันจะย่อยสลายยากนะ แล้วก็ที่สำคัญที่ญี่ปุ่นทิชชู่จะถูกกว่าที่เมืองไทยนะ
言わないで。
เอ้าโทโม
自分が買ったって文句言わない。
อะไรนะมันกุ้งเสวย
わ
มันกุ้งเสวย
あ中トロトロだね。何これ。
สรุปก็คือถ้าจะมาก็ เอาพวกของที่เป็นกระป๋องอาหารสำเร็จรูปอาหารแห้งมาดีกว่าเนาะ พวกทิชชู่น้ำมันหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันซื้อที่ญี่ปุ่นน่าจะดีกว่ามั้ง แต่ไม่รู้อะนะเพราะว่าถ้าไม่เคยมามันก็นะ อาจจะคิดไปอันนี้ไม่พออันนี้ไม่พอ โอ้ฮารุจังจัดใหญ่ละ เดี๋ยวก็จะเอาไปแบ่งกับน้องๆคนไทยตรงนี้นะคะแล้วก็ข้าวสารนี่อันนี้ทำยังไงดีเนี่ยลองประกาศขายใน Facebook ไหมอันนี้กินไม่ทันแน่ๆเลยอ่ะเพราะหน้าร้อนแล้วข้าว อากาศมันจะร้อนมากไง ฮารุจัง ยังไงครับ ฮารุจังว่าไงดีครับทำ
อันนี้กินเสร็จ1 ปีนะ
<laughs> 1 ปีกว่าจะหมดโทโมบอก
ต้องมี1 ปี
โอ้คนนี้เจ้าระเบียบนะเนี่ยจัดแล้วจัดแล้วเดี๋ยวก็จัดใหม่ลูกเพราะว่าวางหน้าบ้านหน้าตรงหน้าประตูไม่ได้ลูก เอา จัดแล้วฮะลูกเดี๋ยวยังไงมันต้องจัดใหม่อะลูกอ๋อนั้นอะไรลูกข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเหนียว
โอ้
โอ้
ได้ข้าวเหนียวมาด้วย โอ้กำลังอยากได้ข้าวเหนียวทำ
แม่มาเลง
หรือ มีมอดด้วยเหรอ
そう
มอด
มีมอดอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ถูกสตาร์ฟไป
มีเยอะแยะนะ
เอ๊ะมีเยอะเหรอ
อืม
อ้าวสมมตินั่งสบายใช่แล้วเธอ
โอ้แม่ดู
ไหน
เยอะ
อ๋อ
ตรงนี้ มีเยอะ
จะให้
ไม่ใช่ได้เหรอ
มดมีเยอะ
ได้อาจารย์โทโมให้
でももじゃないんだよなこれ。
อ๋อนี่ทิชชู่โอ้ยนี่ก็ทิชชู่ โอ้ยอย่างนี้ พวกทิชชู่ก็อีกครั้งนะคะก็คือไม่ต้องเอามา อาจารย์คลิปนี้ bye bye ไว้ทำข้าวมันไก่ โอ้อาจารย์โค้งสวยจังเลย ไว้ทำข้าวมันไก่ให้กินเนาะข้าวมันไก่เด็กๆชอบมากเลย คลิปนี้ไปก่อนค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ข้าวมันไก่ได้กินตลอดปี <laughs> bye bye อาจารย์ bye bye.